สวัสดีครับช่วงนี้ติดตามชมข่าวกีฬาครับเริ่มที่ฟุตบอลทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีก็ออกเดินทางสู่กาตาร์นะครับเพื่อเตรียมแข่งขันในศึกชิงแชมป์เอเชียที่ซาอุดิอาระเบียครับ ฟุตบอลทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีนะครับได้ออกเดินทางไปกรุงโดฮาประเทศกาตาร์นะครับเพื่อเก็บตัวฝึกซ้อมเพื่อเตรียมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีรอบสุดท้าย เอ เอฟ ซี ยู สิบเจ็ด เอเชียนคัพที่ซาอุดิอาระเบีย ระหว่างวันที่ สามถึงยี่สิบ เมษายนนี้ครับ การเดินทางครั้งนี้ก็นำโดยอนุรุตนาคาสายผู้จัดการทีมและเจเด็ดมีลาภหัวหน้าผู้ฝึกสอนและนักเตะอีก ยี่สิบสี่ คนครับโดยที่ซินวาเม็กเซส จากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นจะเดินทางมาสมทบที่ Aspire Academy ครับ ผู้จัดการทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ก็บอกว่าถือว่าเป็นการเดินทางที่ได้เตรียมตัวอย่างยาวนานครับต้องขอบคุณนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลคุณนวลพรรณล่ำซำที่ได้ลงนาม เอ็ม โอ ยู กับกาตาร์และซาอุดิอาระเบียทำให้ทีมของเราได้เดินทางมาเก็บตัวเพิ่มเติมซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อนักกีฬาอย่างมากครับการเดินทางครั้งนี้ก็ทำให้น้องๆได้ปรับตัวกับสภาพอากาศในตะวันออกกลางซึ่งกาตาร์ก็มีที่ตั้งอยู่ใกล้กับซาอุดิอาระเบียครับเพราะฉะนั้นถือเป็นการเตรียมตัวที่ดีเตรียมตัวที่ดีครับและ Aspire Academy ก็มีอุปกรณ์การฝึกซ้อมที่ ครบถ้วนมากพอสมควรครับและยังได้อุ่นเครื่องกับคูเวตและกาตาร์ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับการเตรียมทีมในช่วงโค้งสุดท้ายครับ ทางด้านของเจเด็ดมีลาภหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็บอกว่าการไปเก็บตัวครั้งนี้ก็จะเป็นการปรับตัวกับสภาพอากาศสภาพแวดล้อม และพื้นที่ของกาตาร์กับซาอุดิอาระเบียก็อยู่ตะวันออกกลางเหมือนกันทำให้ได้เปลี่ยนบรรยากาศในการฝึกซ้อม ได้อยู่ใกล้กับสถานที่แข่งขันจริงนะครับการอุ่นเครื่องทั้งสามเกมเราก็จะได้จำลองสถานการณ์ทั้งการเจอกับคูเวตและกาตาร์ทำให้ได้ศึกษาฝีเท้าของทีมจากตะวันออกกลางซึ่งทีมไทยจะเก็บตัวที่ Aspire Academy เป็นเวลาสิบวันนะครับและจะอุ่นเครื่องสองนัดเจอกับคูเวตและกาตาร์นะครับก่อนเดินทางเข้าเมืองไทอิฟประเทศซาอุดิอาระเบียแล้วก็จะมีการอุ่นเครื่องกับญี่ปุ่นชุด ยู สิบเจ็ด เป็นนัดสุดท้ายด้วยครับ